สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย ไทยแน่เล่านำครับผม มื้อนี้ก็ได้เห็ดมาครับพี่น้อง นี่ เห็ดนางฟ้า แล้วก็เห็ด แล้วก็เห็ด ฟางครับผมเห็ดนางฟ้าเห็ดฟาง นี่ครับผม มื้อนี้ได้เห็ดมา พริก ว่าสิเฮ็ด มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนู แจ่ว เห็ดนางฟ้าครับผม กับเห็ดฟางครับนี่ เดี๋ยวเราก็จะไปคั่วพริกกันก่อนนะพริกก็ได้เลยโอเคครับพี่น้องหลังจากที่เรา สีกเสร็จเลยครับพี่น้อง เห็ด นางฟ้า เราก็จะมาลวกซะก่อนบ่คั่วเอาลวกมันหลาย เห็นแค่ นี่ครับเดี๋ยวเราลวกกันก่อน โอเคครับลวกเสร็จแล้วเราไปคั่วพริกต่อ มาปาดเห็ดฟางครับผม
เอาอยู่ใน
เห็ดฟางเขาก็จะ
ไปห้องพักไปได้เลย
แม่นไปงานไปห้องเพิ่ง
นี่ก็ห้องพักนี้
ลวกเห็ดนางฟ้าแล้วครับพี่น้อง เราก็จะมาลวกเห็ดอัน เห็ดหยัง เราก็สิมาลวกเห็ด ฟางครับผมเทลงเลย โอเคครับรอสักครู่ ต่อมาครับ พี่น้องเห็ดที่เราลวกแล้วนี่ครับ
เอ้าคนอีกอะไร
นี่ เห็ดนี่ครับ
ไม่ต้อง
เราจะทำแจ่วเห็ด
ไม่ต้องกล้วยก็ต้อง
แจ่วเห็ด
กล้วยเห็นว่า
ครับผม เดี๋ยวตำก่อน ต่อมาครับ ใส่ ชูรสครึ่งช้อนชาครับผม น้ำปลาร้า2 ช้อนหัวโต
ไป จังว่ะ เออ จัง ไม่บอกของ
มาครับพี่น้องแล้วเลยนะ ตำนี่แล้วเลย น้ำพริกเห็ด ข้างในแต่ห้องบอก
อะไรของเขา
เสร็จแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปตำกัน เดี๋ยวเราจะไปกินกัน โอเคครับ มามาครับพี่น้อง มาชิมมันนี่ฮะนี่ ชิมน้ำพริกเฮา น้ำพริกเห็ด ชิมมันก่อน ผักกระโดนผักกระโดน เขือ
หมูกรอบกินนี่ไก่ไม่กินนี่ หมูแดง
กระโดน เว้ย
เขาก็ปกติ
โอ้เขากล่องลูกคะแนนเนี่ย เขาสิปานแล้วก็ลูกกล่องยังบ่ เขาบอกยัง
เอากุ้งน้ำเบิ่งไม่ได้กินนะ
เขามือไฟแดงกลับบ้าน
เขือ ผักบักเขือบักแตง เอาพี่น้อง กินกับป่นเห็ด เอาแซ่บแซ่บ ข้าวเหนียวตุ้ย
ปลากระโทก ปลาแดง ปลาแดง
จานมันเลยนะ
เมื่อ